สัปดาห์
คำที่หนึ่งคำว่าสัปดาห์ คำที่สองค่ะคำที่สองคำว่า ภาพยนตร์ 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 คำที่สามค่ะ คำว่า สตางค์ สตางค์
สตางค์
ใช่สตางค์
สตางค์เหรอครู
ใช่ค่ะสตางค์คำที่สามคำว่าสตางค์
สัตว์
สตางค์ สตางค์รู้จักสตางค์ไหมคะลูก
สาขาสตางค์คือ
รู้จักค่ะ
อ่าสตางค์
เงิน
คำที่สี่คำว่า ซื่อสัตย์ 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 คำที่สี่คำว่าซื่อสัตย์
พืชสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซื่อสัตย์ เขียนทันไหมคะ คำที่ห้า อ่ะใครเขียนซื่อสัตย์เสร็จแล้วทำมือโอเคให้คุณครูดูหน่อยนะคะ คุณครูจับได้ไปคำที่ห้าโอเค โชกุนเสร็จหรือยังการ์ตูน
โชกุนเพิ่งเขียนคำว่า เขียนตามคำบอกเองค่ะโชกุนเพิ่งเขียนคำเนี้ย
อ่ะ แก๊ปเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
นะคะ คำว่า เด็กเด็ก
คำว่าอะไรนะคะ
เด็กเด็ก เด็กเด็กจำได้ไหมคะคำที่อ่านซ้ำ จะมีไม้อะไรตามหลังจำได้ไหม เด็กเด็ก
เด็กๆอ๋อ
เด็กเด็กใช่เด็ก เด็กเด็กลูก
เด็ก
เด็กเด็ก
อ๋อ โอเคค่ะ เด็กๆหนูเขียนเป็น
อ่าดีมาก คำที่ห้าเด็กๆคำที่
แป๊บนึงค่ะ
หกนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอ คุณครูรอ
ครู
อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
แป้งจะร้องอะไรนักหนา
คำที่หกนะคะคำที่หกคำว่า กิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรม กิจกรรม
กิจ กิจกรรม
คำที่เจ็ดคำว่า คำที่หกเสร็จยังครูลืมถาม
หนูเสร็จแล้วค่ะ
โอเค
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะคำที่เจ็ดนะคะ คำว่า กล้าหาญ กล้า
กล้าหาญ
กล้า
กล้า
กล้าหาญ
กอการทุก กล้า หอ
กล้าหาญ
กล้าหาญ
คำที่แปด
ทำไมไม่หัดเขียนเองอ่ะคุณล่อแต่พี่
คำที่แปด คำว่า ข้าศึก ข้า
อะไรนะคะครู
ศึกค่ะข้าศึก รู้จักข้าศึกไหมลูก
ค่าผึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะศึก
ต่อไปเลยค่ะครู ทำไมเงียบกันน่ะ
ยังยังเดี๋ยวรอก่อน แก๊ปเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
คำต่อไปคำที่เก้าแล้วนะคะ เก้าคำว่า โบราณ
คำว่าอะไรนะคะ
โบราณ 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 โบราณ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ คำที่
สิบ
สิบอ่าคำที่สิบคำว่า ปัญหา
ปัญหา
ปัญหา ปัญหา ปัญหา รู้จักปัญหาไหมคะลูก ปัญหา
อะไรแต้มเป็นไรเนี่ย
แล้วครับ
โอเค
ค่ะ
เสร็จแล้วการ์ตูนเสร็จแล้ว คุณครูจะเฉลยเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ครับ
คำแรกค่ะคำว่าอะไรนะคำแรกที่เรา
สัปดาห์ค่ะ
อ่าสัปดาห์สออะปอสับดออา ดา สัปดาห์
หนูลืมเอา
ถ้าถูกติ๊กถูกเลยนะ ถ้าถูกติ๊กถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ
ติ๊กแล้วค่ะ
นี่ คำที่สองคำว่าอะไรคะ
ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์ พออาพอภาพ ยอโอตอรอยนภาพยนตร์
เสร็จแล้วค่ะ
นี่คำที่สามคำว่าคำว่าอะไรคะ
คำที่สามเหรอคะ สตังค์ค่ะ
ใช่ อ่ะสตางค์ สอตออางอสตางค์ สออาสะตออางอตางสตางค์ลูกสตางค์
ต่อไปเลยค่ะ
อย่าลืมติ๊ก ติ๊กถูกให้ตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
คำที่สี่คำว่าอะไรคะ คำที่สี่คำว่า คำว่า ซื่อสัตย์นะคะคำที่สี่คำว่าซื่อสัตย์ จออือซือไม้เอกซื่อ สออะตอยอกลันสัตว์ซื่อสัตย์
ติ๊กถูกเลย ต่อไปเลยค่ะครู
คำต่อไปคำว่าอะไร
คำว่า เด็กๆค่ะ
อ่ะเด็กเด็กดอเอกกอเด็ก อ่ะใส่ไม้ ยมกนะคะใส่ไม้ยมกจะเป็นคำที่อ่านซ้ำเนาะเมื่อเราไปเจอคำใดก็ตามที่ใส่ไม้ยมกจะอ่านซ้ำอย่างนี้เราอ่านว่าเด็กๆนั่นเอง
ไปเลยค่ะ
คำต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะ คำที่หก
กิจกรรมค่ะ
คำว่ากิจกรรม กออิจอกิจกรอรอมกรรม กิจกรรม
เหมือนป้าหนูเลยป้าหนูชื่อกิจ
อืม กิจกรรมนะคะ อย่าลืมติ๊กถูกให้ตัวเองนะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อไปคำที่เจ็ดค่ะคำที่เจ็ดคำว่า กล้าหาญ
กา
กรออากาไม้โทก้าหออา ยอหาร กล้าหาญ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าคำที่แปดคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคำที่แปดอ่าข้าศึก
ผ้าผึก ผ้า
สะกดข้าศึกหน่อย ขออา ขาไม้โทข้า สออึกอ ศึก ข้าศึก
ต่อไปเลยค่ะครู
คำที่เก้าคำว่าอะไรคำว่าอะไรคะคำที่เก้า โบอะไรลูก
โบราณ
อ่าโบราณ บอโอโบลออา นอรานโบราณ โบราณนะคะโบราณ โบราณแปลว่าเก่าแล้วเนาะ คำสุดท้าย คำว่า คำว่าอะไรลูก
ปัญหาค่ะ
อ่าปัญหา ปออะนยอปานหออาหา ปัญหา
เจ๊จ๋า
อย่าลืมติ๊กถูกให้ตัวเองนะคะ
ค่ะที่เหลือให้โชกุนลอกโชกุนยังไม่ไปถึง
ใครได้กี่คะแนน เติมเข้าไปเลยเต็มสิบได้กี่คะแนนเติมให้ตัวเอง เขียนไว้แบบนี้นะใครได้กี่คะแนนสิบเต็มสิบก็เขียนสิบเต็มสิบ ได้เท่าไหร่เต็มสิบ เขียนลงไปเลยใครได้สองเต็มสิบก็เขียนสองเต็มสิบนะ ใครได้ห้าเต็มสิบก็เขียนห้าเต็มสิบไว้
เอาเอาเอาแต้ม
โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไหนคุณครูถามก่อนการ์ตูนได้กี่คะแนน แก๊ปได้กี่คะแนนลูก
สิบ
คะแนนได้เยอะนะ เยอะเยอะ คะแนน ตูนเงียบ การ์ตูนได้กี่คะแนน
สิบเต็มเก้าค่ะ
อะไรนะ สิบเต็มสิบการ์ตูนได้สิบเต็มสิบหรอ อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปอ่านหนังสือก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณครูจะปล่อยแล้วนะคะ อ่ะ
นกเออ
อ่านกรอบนี้เสร็จ
มาวัด
เราจะมาอ่านสระตรงนี้กันก่อนที่จะเลิกเรียนนะคะ อ่ะทุกคนดูที่หน้าจอโทรศัพท์เนาะ โชกุนอยู่ไหน โชกุนอยู่ไหน โชโชกุน คุณครูไม่เห็นหน้าโชกุนเลย ตื่นหรือยังโชกุน
ตื่นแล้วครับ
อ๋อตื่นแล้วโอเคอ่ะเราจะมาอ่านสระกันนะคะ วันนี้เราจะอ่านถึงสระอูแล้วคุณครูจะปล่อยเลยเนาะอ่ะมาเริ่มที่สระแรกสระนี้คือสระอะไรคะ
สระอาครับ
อ่าสระอาเยี่ยมมากสระอานะคะสระอา สระอาออกเสียงอาเนาะถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็จะอ่านธรรมดาเลยคำแรกมอามา
บออาวาวาไม่เอกว่า
อาวออาวาไม้เอกว่า ตัวสะกดเราก็จะอ่านตัวสะกดไปด้วยอ่ะอย่างเช่นคำนี้ มอามามาโกมา
เฮ้ยเองมา
มา
เขามาก
หรือสะกดได้ว่ามอากอมา
อานอ วาไม่เอกว่า
อ่ะสะกดตามคุณครูก่อนลูกมอากอมา
มออากอมาก
อ่ะ วออานอวานวานไม้เอกว่า เดี๋ยวสะกดตามคุณครูก่อนนะคะ อ่ะสระต่อไปนี้สระอะไรคะลูก
สระอิค่ะ
อ่ะสระอีอ่ะสะกดสีคำนี้อ่านว่าอะไร ช่วยกันสะกดสี
ตออิติค่ะ ตออิติค่ะ
สี คำนี้นะคะ
อิติ
อ่าสออีสีถูกต้องค่ะ คำนี้ล่ะ
ตอตอตึงค่ะ
อ่ากออีงอติงคำนี้ล่ะคะ
สิบ
อ่าสออีนอสินถูกต้องค่ะ อ่าสระต่อไปคือสระอะไรคะ
สระ สระอีค่ะ
สระ สระอีถูกต้องค่ะสระอี อ่าคำนี้อ่านว่า
มออีมีค่ะ
อ่ามออีมี
ทออีทีครับ
ทออีทีถูกต้องค่ะ คำต่อไป
มออี
อ่ามออีนอ
มออิน
ต้องค่ะ
มออิน นอมีดค่ะ
ทออีนอทีน
ทออี ทอ
ค่ะทีน
อี ทออีนอ
โอเค อ่ะสระต่อไปคือสระอะไรคะ สระนี้เราเรียกว่าสระสระอะไร สระอะไรลูก
สระอุค่ะสระอึ
สระอึ
มาก
ครับ
ตอ
โอ้ย
อะไร
ตออึตึ
ตอ หออือ
อึ
ถูกต้องค่ะ ตอ
ทออึ
ตออึงอ
งออึงอตึก
ตออึงอตึง
อุ้ย
อ่ะไหนสะกดตามคุณครูสิคะตออึงอตึง
ทอ ออึงตึง
อ่ะหออึงอหึง
งออึ
อ่าเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก
งอ
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วสระนี้เราอ่านว่าสระอะไรคะ จำได้หรือเปล่า อ่าสระอุ
สระ
เยี่ยมมากค่ะสระอุยออุอะไรคะ
ยุ
ยอ
ยออุยุ
อ่ายออุยุผออุ อ่าผออุ
พออุ
ถูกต้องค่ะผออุผุถูกต้องค่ะ อ่ะสระคำต่อไปอ่ะสระอุที่มีตัวสะกดสะกดซิคำนี้อ่านว่าอะไร
ยออุงอยุ
ยออุ อ่ายุงนักเรียนรู้จักยุงไหมคะ
รู้จัก
รู้จักยุงไหมลูก
กัดหนูทุก
ยู
ยุงยุง
วัน
เลือดเรานะลูกถ้าเรานอนไม่กางมุ้งใช่ไหม อ่ะคำต่อไปผออุยอผุย
ถุย ถุย ไม่ใช่ถุย
อ่ะผุยผออุยอผุยนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสระนี้อ่านว่าสระอะไรคะ
สระอูค่ะ เพราะหนูชื่อตูนมันก็ต้องใช้สระอู
อ่ะอ่านคำนี้สิดออูอะไร
ดู
อ่ะดออูดูปออูอะไรลูก
ปอ ปออูปู
อ่ะปออูปู คำต่อไปดออูดออะไรลูก
อ่านไม่เป็น
ดออูดอ
ดออู
ดูดค่ะ
อ่าดออูดอดูดปออูนอ ปออูนอ
อ่ะดูอะไร
ปูน สะกดตามค่ะสะกดตามปออูนอ ปู อ่ะปออูนอปูนนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านสระที่เหลือต่อเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ